แพนด้าอย่าเป็นอะไรนะ
pandakookkook
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พี่กุ๊กกุ๊กนะคะ และนี่ก็เฮียวเพียวจัง และนี่ก็แพนด้า ทุกคนแพนด้างอนอะไรก็ไม่รู้อยู่ข้างหลังค่ะ จากเหตุการณ์เมื่อเช้านะคะ ที่พี่กุ๊กกุ๊กตื่นมาและเจอว่าแพนด้าอ้วกแตก แพนด้าเป็นอะไรก็ไม่รู้อะนอนสมทั้งวันเลยค่ะ ดูสิ แพนด้า เป็นอะไร และเนี่ย ก็คืออ้วกของเขา แพนด้าอ้วกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ มีหลายจุดมากเลยอ่ะ มีตรงนี้ กับตรงนี้ค่ะ อ้วกหลายที่มากอ่ะ แพนด้าอย่าเป็นอะไรนะ ทำยังไงดีคะทุกคน จู่ๆเขาก็อ้วกค่ะ อ้วกเป็นสีเหลืองแบบนี้ด้วยอ่ะ มันอันตรายมากไหมเนี่ย ทำยังไงดี เดี๋ยวเราพาเขาไปโรงพยาบาลดีกว่า แพนด้า ขี้ตาดู แพนด้าเอ้ย ไปโรงพยาบาลกันเนาะ ทำไมต้องกัดหนังปากด้วยล่ะ ไป เดี๋ยวให้ แพนด้าไปหาคุณหมอก่อนนะคะ ไปแพนด้า อุ้ยไม่ยอมลุกเลยอะ ต้องอุ้มลงไปแล้วมั้งเนี่ย ฮะแพนด้า แพนด้า ไป แพนด้า แพนด้า โอเค งั้นเดี๋ยวเรารอเขา แป๊บหนึ่งก่อนนะคะ เขาเหมือนจะเหนื่อยๆโอเค พักแป๊บหนึ่งก่อนนะ ตอนนี้นะคะ พี่กุ๊กกุ๊กนะคะ ก็เลยรีบพาแพนด้าออกมาหาหมอที่โรงพยาบาลค่ะ มีคนแอบสวีทกันนะคะ โอ้โห จุ๊บกัน ทำอะไรกันนะฮะ ฮะ ตอนนี้กำลังเดินทางไปโรงพยาบาลนะคะ คู่นี้ก็กำลังสวีทพอดรักกันในรถ นี่ ฝนก็ดันมาตกอีกทุกคน ตอนนี้นะคะ ฝนก็ตก มืดก็มืด ครึ้มก็ครึ้ม อากาศก็หนาวนะคะ แพนด้าก็ดันมาอ้วกแตกอีกค่ะ เหี่ยวนะคะ ก็ได้เวลาวัคซีนเหมือนกันค่ะ เฮ้ย ทำยังไงดี ต้องพามาโรงพยาบาลนะคะ อีก ประมาณ 15 นาทีก็ถึงโรงพยาบาลแล้ว ช่วยเป็นกำลังใจให้แพนด้าด้วยนะคะ กลัวแพนด้าแบบจะป่วยหนักมากเลยอะ
15 minutes later.
เอ ตก แพนด้ามาโรงพยาบาลนะคะ ถึงแล้ว โอเค โอเคไป แพนด้ามาแพนด้ามา ไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้ย
เกาะหัว
มีที่ชั่งน้ำหนักแล้ว
ครับมีที่ชั่งน้ำหนักแล้ว
กุ๊กแพนด้ามีที่ชั่งน้ำหนักแล้ว
72.8
72.8โอ้ยผอมลงนะเนี่ย ส่งน้อง ตอนนี้นะคะ น้องเหี่ยวของเรา กำลังเข้าไปฉีดวัคซีนอยู่นะคะ มีวัคซีนเอดส์แมวกับวัคซีนพิษสุนัขบ้านะคะ แมวต้องฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าด้วยเหรอ
นะ
ต้องฉีดวัคซีนแมวบ้าหรือเปล่า
ฉีดดิ พิษสุนัขบ้าในหนูก็มีนะในสัตว์ฟันแทะสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอะ
อ๋อ โอเค แพนด้าลุ้นน้องนะคะ เย่ออกมาจากห้องฉีดยาลงเข็มแล้วนะคะ เป็นไงมั่ง เจ็บไหม
ยังยิ้มได้
ยังยิ้มได้ นี่แต่แพนด้าจะเข้าห้องเชือดต่อ
น่าจะโดนดูดเลือด
แพนด้ากำลังจะโดนดูดเลือดแล้วนะคะ แพนด้ากำลังจะโดนลงเข็ม หนูกลัวจังเลย สู้ๆนะแพนด้า สู้ๆนะพี่ด้า ผมเป็นกำลังใจให้ ถึงขนาดต้องใช้4คน 3-4 คนเลยนะคะ แพนด้านี่ ตัวใหญ่มาก เหี่ยวกำลังให้กำลังใจ
โอเค
เลือดของแพนด้า แพนด้าสู้ๆไม่หันมางอน นี่ เดี๋ยวเอานี้ไปให้เบบีแมวที่บ้านนะคะ นี่อันนี้รสอะไร ปลาทูน่า โอเค นี่ให้เบบีแมว ชิดง ทุกคน เหี่ยวเขาสั่นแบบนี้เลยอะเขากลัวอะไรไม่รู้ นี่ตรงนี้เขาโดน เจาะไปแล้วนะคะ เห็นไหมรูเล็กๆตัวนี้ แต่ไม่เห็นเท่าไหร่ แต่แพนด้าดูรูแพนด้า หวาดเสียว นี่ ใบวัคซีนโอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านกันไปกลับบ้านไหม งอน งอน งอนอะไรครับ <laughs> งอนเหมือนเอามาเชือดนะคะ เฮ้ตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนโอ้แพนด้า เจ็บไหม โอ้น่าสงสาร ดูสิคะขี้หูขี้ตาโอ้โห นี่เดี๋ยวดูแผลเขานะคะ นี่คือตรงที่เจาะเลือดมานะคะ นี่ทุกคนแพนด้ามือใหญ่กว่ามือพี่กุ๊กกุ๊กอีกอะ สิ เดี๋ยวมาลองแกะแผลเขาเนาะ เมื่อกี้นะคะคุณหมออ่ะเขาอ่ะเจาะแพนด้า2 รอบแน่ อุ้ยหลุดเลย เฮ้ยมีเลือดด้วย แพนด้าเจ็บไหม เจ็บไหม อุ้ยแพนด้าพองกหัวว่าเจ็บด้วยค่ะ โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้ว อะไรนิดหน่อยจากที่ไปตรวจเลือดมาแล้วนะคะแพนด้านะคะมีอาการทุกอย่างปกติดีค่ะทุกคน เขายังชั่วหน่อยนึกว่าแพนด้าแบบจะป่วยหนักแล้วอ่ะเพราะว่าแพนด้าอ้วกเมื่อเช้าคือแบบน่ากลัวมากเลยค่ะแต่ว่าคุณหมอบอกว่าอาจจะเพราะแพนด้ากินหญ้าหรือว่ากินกระดูกนะคะก็เลยงงว่าแพนด้ากินกระดูกได้ไงหรือว่า เฮ้ยวันนั้นกิน KFC แล้วเผลอทิ้งกระดูกแน่เลยอะ แย่มากเลยทุกคนถ้าใครเลี้ยงหมานะคะก็อย่าให้เขากินกระดูกนะคะเพราะอันตรายมากใช่แพนด้า เนาะแสดงว่าแพนด้านะคะกับเพียวจังก็ไม่เป็นอะไรไม่ป่วยเนาะเพราะแพนด้าก็ไม่ป่วยโอเค งั้นวันนี้นะคะพี่กุ๊กกุ๊กก็ไปแล้วนะคะทุกคนช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แพนด้าด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย แพนด้า เร็วบ๊ายบาย